ปัญหาชาวนาไทยอยู่ในสภาพขาดเงินทุนหมุนเวียน ต้องกู้เงินมาลงทุน ต้นทุนการผลิตสูง ขาดการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ต่างคนต่างผลิต ขาดการรวมกลุ่มที่เข้มแข็ง และมีรายได้จากการทำนาปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว ใช้สารเคมีจำนวนมาก รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เร่งแก้ปัญหาและสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชาวนาในระยะยาว
ผมให้กลับไปดูระบบสหกรณ์ เรื่องของการ
มีการบูรณาการทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
บริหาร เงินที่ได้มาจากการขายของเหล่านี้
และเกษตรกร
ถ้าท่านคิดอย่างเดียวว่าเอาไป
ในการให้ความรู้ด้านการผลิต
รวมกันไว้แล้ว ถึงเวลาก็แบ่งปันออกไปแบ่งหุ้นออกไปใช่ไหม
การจัดการ การเชื่อมโยงการตลาดเพื่อให้ปลูกข้าวที่มีคุณภาพ
มันไม่สร้างความเข้มแข็ง
ขายได้ในราคาสูง
มันเงินตรงนี้มันก็ไปใช้หมด
รวมถึงมีการรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์และวิสาหกิจชุมชน
ทำไมท่านไม่คิดว่าจะทำ ยังไงให้ อย่างน้อย ในกลุ่มของท่านที่รวมกลุ่มทำกันอยู่เนี่ย ไม่ต้องซื้อของพวกนี้ ทุกเดือนทุกเดือนทุกวันเอาของเนี่ยที่มันจะต้องขายเนี่ย เอาให้เขาไปกินให้เขาไปใช้เขาจะได้เอาเงินไปใช้อย่างอื่น
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขานรับนโยบายดังกล่าว ผ่านโครงการเกษตรรูปแบบแปลงใหญ่เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรอย่างแท้จริง
DAP ครับ ในส่วนของการเพิ่ม ผลผลิตต่อไร่เนี่ย เราจะเพิ่มให้ได้
ตั้งแต่การปลูกจนถึงการตลาด ตามหลักเกณฑ์พื้นที่ต้องผลิตสินค้าชนิดเดียวกัน ในพื้นที่ติดกัน หรือต่อเนื่องกัน มีการบริหารจัดการร่วมกันได้ระหว่าง 300-500 ไร่ ขึ้นอยู่กับชนิดของพืช และความพร้อมของเกษตรกร สำหรับจังหวัดสิงห์บุรีมีเกษตรกรขึ้นทะเบียนเมื่อปี 2557 ถึง 2558 มีชาวนาปลูกข้าวนาปีจำนวน 13,453 ราย ในพื้นที่ 313,948 ไร่ ได้ประสบปัญหาดังกล่าวเช่นกัน ปี 2558 ชาวนาหมู่ที่ 12 ตำบลทับยา อำเภออินบุรี จำนวน 14 ราย ได้รวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แก้ไขปัญหาต้นทุนการผลิตสูง และราคาข้าวตกต่ำ ด้วยการปรับเปลี่ยนการปลูกข้าว ลดสารเคมี โดยการนำข้าวขาวดอกมะลิ 105 จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดชลบุรี และโรงสีข้าวแห่งหนึ่ง ได้สนับสนุนการรับฝากข้าวเปลือกไว้ในโรงสี ก่อนนำไปแปรรูปจำหน่าย นายอัครเดชเจิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี เห็นความสำคัญของชาวนาตำบลทับยาอำเภออินบุรี จึงได้น้อมนำหลักการทรงงาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระเบิดจากข้างใน นำมาเป็นต้นแบบให้ชาวนาและเกษตรกรในจังหวัดสิงห์บุรี และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาลุ่มแม่ลาแบบประชารัฐจังหวัดสิงห์บุรี ปี 2559 ขึ้น มอบหมายให้นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี เป็นประธานดำเนินการ ซึ่งมีการบูรณาการร่วมของภาครัฐประกอบด้วย หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชัยนาท องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนได้แก่ บริษัทเนเจอร์เวนเจอร์จำกัด มูลนิธิสุรินทร์ออมหญ้าสนับสนุนสารปรับปรุงดิน บริษัทยามาบิโก้จำกัดสนับสนุนเครื่องพ่นสาร ชมรมโรงสีข้าวจังหวัดสิงห์บุรี สนับสนุนรับฝากข้าวและสีข้าว ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.สนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเพื่อเข้าสู่การเกษตรรูปแบบแปลงใหญ่ตามนโยบายประชารัฐ
เรื่องการปรับเปลี่ยนวิธีการมาปลูกข้าวอินทรีย์เนี่ย มันทำให้ชาวนาเราเนี่ยได้มีการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งคือทำให้เราได้ข้าวที่มีคุณภาพ ที่ดีสามารถขายได้ในราคาที่สูงแล้วก็ เป็นการลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมาก เพราะว่าเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ต้องใช้ ยาฆ่าหญ้า หรือว่าสารพิษ ฆ่าแมลงเราใช้กระบวนการจัดการแปลง กับพวกน้ำหมักชีวภาพพวกสารปรับปรุงดินที่มันเป็นในสภาพของ เชิงชีวภาพ นะเป็นชีวพันธุ์ก็เลยทำให้การลงทุนของเราเนี่ยต่ำ แต่ผลผลิตเนี่ยถึงจะได้ไม่เต็ม แต่ก็ใกล้เคียงกับการใช้นาแบบสารเคมี แล้วก็ราคาเราได้ราคาสูงแล้วเราเอามาทำในระบบที่ ครบวงจรก็คือมีการ ผลิต มีการแปรรูปแล้วก็มีการ จัดหาตลาดจัดจำหน่ายกัน เป็นกระบวนการ ที่ครบถ้วนทุกระบบทั้งระบบการปลูกข้าวหอมมะลิเนี่ยทำให้ พวกเราเนี่ยสามารถที่จะ มีรายได้พออยู่พอกินได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งเมื่อหลังจาก ปลูกข้าวหอมมะลิแล้วเราก็จะปลูก พวกพืชผัก กับพวก พืช บำรุงดินซึ่งสามารถที่จะฟื้นฟูดินได้แล้วก็สามารถที่จะเก็บ เอาเมล็ดพันธุ์เช่นปอเทืองอย่างเงี้ยเอาไปจำหน่ายได้ ก็จะช่วยให้ชาวนามีรายได้ในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทำนาได้
การแก้ไขปัญหาและสร้างความเข้มแข็งให้แก่พี่น้องชาวนาเกษตรกรในระยะยาว ตามนโยบายรัฐบาลในครั้งนี้ เกิดผลประโยชน์กับชาวนาหรือเกษตรกรอย่างแท้จริง ลดการใช้สารเคมีนำไปสู่เกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ การบริหารจัดการการตลาด กระบวนการผลิต และผลผลิตได้อย่างครบวงจร
ในเรื่องของเกษตรนั้นขณะนี้เนี่ยได้มีการ รณรงค์ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นั่นหมายถึงว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นั้น จะทำให้สัตว์ทั้งหลายสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในน้ำมีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้น ซึ่งก็ตรงกับประเด็นของการที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรี เราจะมีการพัฒนาลำน้ำแม่ลา การพัฒนาลำน้ำแม่ลานั่นหมายถึงเป็นการพัฒนาปลาช่อนไปพร้อมกัน ซึ่งเป็นปลาที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดสิงห์บุรีเรา นะฮะฉะนั้นในเมื่อสารในนา ไม่มีแล้วพิษที่จะอยู่ปนในท้องน้ำไม่มีแล้ว คุณภาพของปลาช่อนแม่ลา ก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะฮะเนื้อปลาก็จะอร่อยขึ้นเหมือนเดิม ฉะนั้นตัวนี้จะเป็นจุดขายสำหรับให้นักท่องเที่ยว เมื่อมาท่องเที่ยวในจังหวัดสิงห์บุรีแล้วเนี่ย ก็จะต้องทานปลาแม่ลา เมื่อมาแล้วถ้าไม่ได้ทานปลาแม่ลาถือว่ามาไม่ถึงสิงห์บุรี
เกษตรปลอดภัย ผลผลิตมีคุณภาพปราศจากสารเคมี ก่อให้เกิดการฟื้นฟูแหล่งน้ำธรรมชาติ กลับคืนสู่ลำแม่ลา ฟื้นฟูการเลี้ยงปลาช่อนแม่ลา สัตว์น้ำในลำแม่ลา การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ส่งผลให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น กินดี อยู่ดี และมีสุขภาพดี ตอบสนองวิสัยทัศน์จังหวัดสิงห์บุรีที่ว่า แหล่งผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพ การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และสังคมอยู่เย็นเป็นสุข